ความแตกต่างระหว่างทีมตัวเองกับทีมคนอื่น เวลากระโดดร่ม ทีมตัวเอง
ไหนมึงโดดตรงไหนเนี่ย
โดดตรงนี้นะเพื่อนโดดตรงนี้
เออ
มีคนป่ะเนี่ย
มีคนมีคน
โอเคมีคน ลงกับกูเลยนะลงกับกูเลยนะเอา
ไม่เอาไม่เอามึงไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาเฮียอะไรเอากูลงแล้วตายกูตายเอา
ไม่เอา เอาเดี๋ยวกูตายไม่เอาไม่เอา
เอาไอ้เฮียกูเนี่ยตายเร็วๆ
โอ้เยอะด้วย ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห ทิ้งกูอยู่คนเดียว อะไร
เอาที่กูก็มีคนนี่หว่า
เอาเอาตายตายกูว่ากูไม่รอดเอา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 
เอาโอ้โหคนเยอะชิบหายเลย
โอ้โหโอ้ข้างกูมีคนอยู่
เฮียลงลงหน้าบ้านลงหน้าบ้านกูเลยว้ายวิ่งหนีก่อน
กูบอกแล้วให้มาลงกับกู
วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน
เอามึงโดนยิงอ่ะเป็นไงล่ะอ่ะกูบอกแล้วเอา
โอ้โอ้สองตัวเอ้าเอ้า
โอ้โหกูบอกแล้วให้มาลงกับกูก็ไม่เชื่อกู
ไม่กอด โอ้ไม่น่าเลย
ทีมคนอื่น
เฮ้ยเพื่อนลงตรงนี้นะเว้ย
ได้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 กูลงกับมึง
โอเคโอเค มึงดูดิมีคนปะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ ไม่ไหนวะ โอ้ยมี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 
มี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 โอเคมี
ลงบ้านใกล้เลยนะ
เฮ้ยมันมากับเราเลย
มันเออบ้านบ้านมึงบ้านมึง
มึงถือพื้นยัง
แล้วมันอยู่ข้างบ้านเราอะ
กูมีปืนละกูมีปืนละไหนอะมันมีไหน
ข้างบ้านเราเลยสีบ้านสีน้ำเงินอะ
มึงมาดิ
มีแต่หมัดนะ
เออมาเลย
กูปืนเอาปืนเอา มามากูมา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอามันระเบิดเหรอ
ฮะ
มันระเบิดเหรอ ทำไมกูเปลี่ยนไม่ช้าจังวะ
ตาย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 
ได้ได้เดี๋ยวมึงปั๊มยา
อีกตัวละอีกตัว อีกตัว
ปั๊มยาเลยเดี๋ยวกู cover ให้อีกตัวไม่มีอีกมีตัวเดียว
กูไม่มียากูไม่มียา
มึงไปฟาร์มก่อนเลย กู cover ให้หน้าประตูเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เวลาฟาร์มของ ทีมตัวเอง
โอเคของกูพร้อมไหมนะมึงพร้อมยัง
ยังยังกูยังไม่มีปืนเลยเนี่ย
ฮะมึงฟาร์มตั้งนานมึงยังไม่มีปืนอีกเหรอวะ
ยังมี เออยังไม่มีเนี่ยมีแต่ปืนพกเนี่ย
เออเร็ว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 กูรอกูรอกูรอ
นึงนึงนึง
เออเออเออ
ไหนวะ
มึงฟาร์มเสร็จยังเนี่ย
ยังยังกูยังไม่มียาไม่มีอะไรเลยเนี่ย
โอ้กูรอนานแล้วเร็วๆวงก็จะมาแล้วเนี่ย
หนึ่งแป๊บนึง
เร็วๆเออเออเออเร็วเร็วเร็วกูกูรอ
แป๊บนึงมันมียา อุ้ยเจอยาแล้ว
โอเคมึงมียาแล้วเหรอ
เออมียาแล้วมียาแล้ว
โอเคปะปะปะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงอะไรอีกอะ
กูหาระเบิดหาอะไรก่อนดี
โอ้โหกูรอมึงนานแล้วมันจะได้ยิงกันไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหมึงก็ฟาร์มนานเกินกูของพร้อมแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆดีแม่กูออกมาหามันแล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้วกำลังไป
เร็วๆโอเคโอเคมาออกมาออกมา
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงรอกูแป๊บนึง
อะไรอีกอะ
กูขอฟาร์มตรงนี้ก่อน
มึงจะฟาร์มอีกเหรอ
เออกูจะเอาของแต่งปืนแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงจอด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 
อะไรอะไร
จอดก่อนจอดก่อนจอด
จอดจอดทำไม
จอดก่อนแป๊บนึงเออฟาร์มตรงนี้แป๊บนึง
ฮะ
ขอเปลี่ยนเป็นเกาะเปลี่ยนเป็นเกาะสองแป๊บนึง
มึงยังจะฟาร์มอีกเหรอ
ทีมคนอื่น
ไปเราไปเลยไหม
ปาปาปาไปเลย
เออขอแค่นี้แล้วก็พอแล้วเดี๋ยวเราไปยิงเดี๋ยวเราก็ได้เองอะ
โอเคโอเคไปเลยไปเลยกูก็พอละ
ไป
เวลาขอของคนในทีม ทีมตัวเอง
แป๊บนึงเพื่อนกูขอปั๊มยา
เออ
เฮ้ยกูไม่มียาว่ะกูขอยาอยู่ดิ
ไม่มีกูก็ไม่มี
ไม่มีแต่มึงโอ้โหมึงไม่กูมึงแบ่งกูเลยดิ
ไม่มีกูมีขวดเดียวเนี่ย
โอ้โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มข้างหน้าแล้วกัน มึงดูปืนกูดิกูยังไม่มีของแต่งปืนอะไรเลยมึงมีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ไม่มีไม่มีของแต่งปืนกูอะ มันจะมีได้ไงล่ะ
อะไรก็ไม่มีไม่มี
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเฮียเพื่อนกูจะตายแล้วว่ะกูขอยาหน่อยเร็วๆ
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงมึงฟาร์มตั้งนาน
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เร็วๆ
ไม่มีจริงๆจะมีได้ไงไม่มีเนี่ย
กูจะตายแล้ว ไว้ไปไอ้เหี้ยกูไปให้ฟาร์มก็ได้เอ้ยนี่ไงยาน้ำเดี๋ยวกูเก็บก่อนนี่ไง
เออไหน เออเออ
เอาเอาเอา อะไรของมึงเนี่ยกูขอเพื่อน
เอา เดี๋ยวกูเอาวิ่งไวไงเอาบัฟวิ่งไว
วิ่งไวอะไรกูจะตายแล้วมึงไม่ให้กูอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็มีอีกเชื่อกูดิ
โอ้โหมึงให้อันนี้กูก่อนก็ไม่ได้
เดี๋ยวมันก็มีอีกเชื่อกู
ทีมคนอื่น
เฮ้ยเพื่อนกูมึงมียาปะมียาน้ำอ่ะเมื่อกี้กูกระโดดตกเลือดกูลดอ่ะดิ
เออมี เออเอาไปเลย เอายาใหญ่ไหมเอาไป
โอเคขอบคุณขอบคุณ
เออ
สโคปกูก็ไม่มีว่ะเพื่อน
เอา กูมีคูณสามเอาไหม
เอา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 
ระเบิดล่ะระเบิดเอาป่ะ
เออระเบิดก็ไม่มีเอามาเลย
เออแล้วเอาอะไรอีก มีอ๋อแม็กแม็กเขียว
เออกูต้องการพอดีโอเคพอละกูพอละ
เออ ไป เอ้ยกูมียาอีกอันนึงเอาป่ะ
มีมีมีเหรอมีเยอะเหรอ
เป็นผ้า ผ้าพันแผล ผ้าพันแผลเออ
เออถ้ามีเยอะมาเอามาเลย
ห้าอันไป
โอเคโอเค
เออ
ขอบคุณ
เอายาน้ำอีกอันไหม
ฮะ
ยาน้ำอีกอันนะเอาป่ะ
พอแล้วพอแล้วเพื่อนเยอะไปแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
มึงเอามึงเอาปืนเปล่า
ปืนอะไร
เนี่ยมึงเอาเอาไปหมดเลยเนี่ยปืนอ่ะเอาไปเอาไป
เอ้าแล้วมึงจะเอาอะไรใช้อ่ะ
เอาไป เฮ้ยกูเดี๋ยวกูเอาปืนพกใช้ก็ได้ไหน
โอ้โหเพื่อนมึงใจดีจังวะ
เออนั่นแหละ
มึงให้หมดตัวเลยเหรอวะ
ตัวดี
นายแม่งโคตรใจดีเลยว่ะ
หมดแล้วหมดแล้วชีวิตอะหมดแล้วชีวิตหมดแล้ว
<laughs> หมด
ไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
เวลารวมทีม ทีมตัวเอง
เมื่อไหร่มึงจะมาวะเนี่ยฮัลโหล
อันนึงแป๊บนึงอีกสักประมาณสองร้อยเมตรถึงร้อยเมตรนี่แหละจะถึงละ
มึงรีบๆมาเร็วๆ
เออ
เอาอุ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
ไหนตัวมึงโดนอะไรอ่ะ
กูน็อกกูน็อกเร็วๆช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
เอ้า เออกูวิ่งไปอยู่ อีกอีกกี่อึดใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็วๆเร็วๆกูจะตายแล้ว
ทำใจดีไว้ เออเดี๋ยวก่อน
ตายตายกูตายกูไม่ได้เล่นละทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหอยู่ไกลเกิน กูกำลังคานเนี่ยกูจะตายแล้วมึงรีบๆมาดิมึงถึงอย่างนี้
มึงเห็นกูยัง
ไม่เห็น
กูเห็นมึงแล้วเนี่ย
โอ้โหมึงยังอยู่อีกไกลเลยวงก็มาอะตายกูไม่ได้เล่นตาเนี้ย
ไม่น่ารอดแล้วหาเอ้ย
อ่ะตาย
ขอโทษ แล้ว
มึงเล่นมึงเล่นแบบนี้มึงไปเล่นโซโล่ไปเถอะมึงเล่นแบบเนี้ยกูไปกดคนเดียวละ
ทีมคนอื่น
เฮ้ยตรงนี้มีคนเพื่อน
เออมึงอย่าห่างกูเยอะนะเว้ย
เออมึงตามเร็วๆกูรอกูรอกูรอเร็วๆเมื่อกี้มันยิงกันอยู่อะ
เดี๋ยวกู ตามไปทัน เออกูวิ่งหางอยู่หลังมึงเนี่ย ตรงไหนวะ
แถวๆนี้แหละเฮ้ยมีตัวน็อกตัวหนึ่งว่ะ
เออ
มันโดนใครยิงวะ
ไม่รู้อ่ะ สวย
กูซ้ำมาละ
ไหนวะมันยืนไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ
เราอยู่ห่างกันนะเว้ย
ตะเออตามกูมาตามกูมาเพื่อน
ช่วย ตามมาอยู่
โอเคโอเค
กูเพิ่งเก็บยามา
จะได้ช่วยกันได้
เออ ไหนวะมีไหนวะ ไปไปเถอะมึงนำเลยเดี๋ยวกูตาม
โอเคมึงตามมานะ
เออไป
อย่าอยู่ห่างกันมาก
เออ
จะได้ช่วยกันได้
นำ กูสโมกเต็มตัวบอกเลย
และนี่คือความแตกต่างระหว่างทีมตัวเองกับทีมคนอื่น ทุกคนเจอเหตุการณ์แบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ